สงสัยจะเป็นหมวกที่คนงานมาวางไว้ บางคนก็สวมหมวกหลายใบนะโยม แต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะ ตอนอยู่ในที่ทำงาน พ่อแม่หลายคน ก็ยอมที่จะมาเป็นลูกจ้างเขา แต่พอกลับบ้านเรา ก็ถอดหมวกจากความเป็นลูกจ้าง กลับไปเป็นพ่อเป็นแม่ อยู่ที่บ้าน ทานอาหารร่วมกันกับลูกๆ ดูทีวีด้วยกัน มีความสุขกับการสอนลูกหลานให้เป็นคนดี เวลาพอขึ้นรถโดยสารก็เป็นผู้โดยสารที่ดี ไปโรงพยาบาลก็เป็นคนไข้ที่ดี อยู่กับเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ดี หลายคน สวมหมวกหลายใบ แล้วก็ทำหน้าที่ในการสวมหมวกใบนั้นๆได้ดีมาก แต่ในทุกๆหน้าที่มันก็มีความเหนื่อย ดูการขาดวิ่นของหมวกนะ มีรอยฉีกขาดเยอะแยะ นะไม่รู้ว่า ผ่านอะไรมามากมายเยอะแยะเหลือเกินหมวกแต่ละใบที่โยมทุกท่านได้ใช้กัน ได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันในโลกนี้ แต่ก็เก่งมากแล้วโยม ที่วันนี้เราสวมหมวกโดยที่เราไม่ไปฉีกหมวกคนอื่นเขา ไม่ไปทำให้คนอื่นเขาจะต้องเดือดร้อน วันนี้ก็จึงขออนุโมทนา ไม่ทราบว่าวันนี้ จะเหนื่อยสายตัวแทบขาดกันมาสักแค่ไหนก็ตามที แต่อยากขอให้มีความตั้งใจที่ดี ว่าชีวิตเรานับจากนี้จะสวมหมวกอีกสักกี่ใบ สุดท้ายหมวกทุกใบมันจะหายไปคือความตาย มันจะจบชีวิตเราทุกอย่าง แต่แน่นอนที่สุดถ้าเรามองย้อนกลับไปได้ เราก็จะเห็นความภูมิใจว่า หมวกทุกใบเราทำหน้าที่ของเราได้ดี แล้วก็ไม่เคยใช้ชีวิตนี้ ไปฉีกหมวกทำลายหมวกของใครเลย ขออนุโมทนาบุญ